สวัสดีครับ กลับมาพบกับขวัญ ทราเวลแมนอีกเช่นเคยกับสโลแกนที่ไม่เคยจางหาย คอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆเรามีให้กันตลอดนะครับ หลังจากที่ผมไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ ตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าจะกลับจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองครับ แต่ในระหว่างทางเนี่ยผมก็คิดว่าผมจะจอดที่ตลาดโรงเกลืออยู่ที่จังหวัดสระบุรีนั่นเองครับ ขี่รถมาไม่นานนะครับผมก็มาถึงแล้ว ตลาดโรงเกลือจังหวัดสระบุรี เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ตลาดโรงเกลือ จังหวัดสระบุรี ก็ต้องจอดพักก่อนนะครับฝนลงแล้ว ฝนเม็ดหนาเลยครับผมก็เลยจอดรอที่นี่ดีกว่า เนี่ยนะครับ นี่ก็มีของขายหลายอย่างถ้าตรงไปนะครับก็จะเป็นพวก ถ้วยชาม เนี่ยนะครับ แล้วมีเป็นรถจักรยาน มีข้าวของหลากหลายอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเล่น นี่ครับเป็นร้านแว่น ร้านมือถือร้านอะไรต่างๆครับ ใครหิวก็ด้านนี้ก็มีของกิน นู่นแล้วครับ ดำเชียว เดี๋ยวแวะต่อนี้เลยนะครับ ก็มีเป็นพวกอะไร พวกประดับยนต์พวกอะไรต่างๆ เยอะมากๆครับ ประดับยนต์พวกอะไร พวกรองเท้าก็มีครับเป็นพวกผ้าม่าน รองเท้าเยอะเลย นะครับโหเยอะแยะมาก ผมกลับจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเจอฝนเต็มครับดูแล้วไม่รอดอะ เต็มแน่นอน <laughs> ดูทรงแล้วเปียกแน่นอน ก็ถือว่าเยอะนะครับที่ตลาดโรงเกลือจังหวัดสระบุรีเนี่ย เยอะจริงๆครับ ของก็มี เนี่ยครับ ของก็มีราคาหลากหลายครับ ร้อนจริงๆครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องเสียงต่างๆมีราคาแบบ ซื้อเอาไปติดตั้งเองนะครับหรือไม่ก็ติดตั้งเขาก็น่าจะบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ
ดูแลของลูกค้าใต้สนใจนำไปใช้ในสมัยก่อนได้นะครับ ลดราคาทันสมัยภายใต้สนใจราคา
นี่ครับข้าวของก็หลากหลายอยู่ของกินขนมนมเนยมี
46 เป็นได้ดูแลของลูกค้าใต้
ดูแลเดินไม่ทุกซอยแล้วครับ นี่ครับด้านนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าถุงเท้านี่โหเป็นแพ็คกันนะครับ กางเกงยีน ผมก็คิดว่าเดินไม่รอบแล้วครับ เยอะมากเยอะจริง สุดลูกหูลูกตาครับ นี่ก็จะเป็นรองเท้า นะครับโหเพียบเลย เป็นอุปกรณ์เดินป่า ตัวตลาดนะครับก็อยู่ข้างทางเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าชื่อ ถนนอะไรนะครับ แต่ของขายอะเยอะเลย นะครับร้านจอดก็กว้างกว้าง ตลาดโรงเกลือโบ๊เบ๊สระบุรีครับ หวังว่าจะไม่เจอฝนกลางทางนะครับ คลิปหน้าผมจะเดินทางไปไหนหรือจะทำอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย